เมืองพัทยาเนี่ยเป็นเมืองเปิดเป็นเมืองท่องเที่ยวนะครับในเรื่องของชื่อเสียงเนี่ยมันก็ ระดับโลกนะครับแต่ในส่วนของการเตรียมความพร้อมเนี่ยในส่วนของฝ่ายป้องกัน นะครับภัยพิบัติหรือว่าฝ่ายป้องกัน ต่างๆของเมืองพัทยาเนี่ยเราประธานแจ้งให้ทราบในระเบียบวาระที่1นะฮะผมก็เข้าตรงนี้เลยนะครับในระเบียบวาระที่1ประธานแจ้งให้ทราบนะครับว่าประชุมก็ไม่มีนะครับก็ยกไปก่อนนะครับ โอเคมาอย่างมีอะไรที่เราปฏิบัติงานมานะครับแล้วว่าเหตุเกิดเนี่ย เราป้องกันเหตุได้แค่ไหน
ครับสวัสดีครับผมจรัญ เจียมเมืองนะครับ หัวหน้าฝ่ายควบคุมความปลอดภัยครับ ดู lifeguard ที่ทั้งพัทยาและเกาะล้านนะครับสองก็คือกล้อง วงจรปิดบริเวณกล้องยุคนั้นนะครับซึ่ง เวลาเรา สำรวจความเสียหายแล้วก็ให้ประมาณราคาเนี่ยซ่อมในตัวละหลายล้านมากและต้อง หอสังเกตการณ์อยู่นะครับแล้วก็มีเป็นร่มสีแดงๆที่กระจาย ทอนะครับแต่ขาดเฉพาะเจ้าหน้าที่ไร้กาดนะครับ ผมจะสรุป ของเดือน กันยาหนึ่งรายของเดือนกันยานะครับ
อันนี้
ตายหนึ่งรายก็คือเด็ก
หาดไหนหาดไหน
ที่ รวมหมดเลยครับรวมทั้งเกาะล้านรวมทั้ง แต่ส่วนใหญ่เนี่ยสองรายที่ช่วยได้เนี่ยก็คือที่เกาะล้าน นะครับ ตายเสียชีวิตหนึ่งท่านที่เด็กที่ หนีพ่อแม่ลงไปเล่นน้ำพ่อแม่ไม่ได้ดูอายุ8 ขวบนั่นหายไปตอนประมาณสัก6 โมง ส่งไปโรงพยาบาล5 ราย ไม่มีความประสงค์ไปโรงพยาบาล3 รายนะครับ อุบัติเหตุริมหาดทั้งหมดเลย11 ราย ไปโรงพยาบาล4 รายไม่ไปโรงพยาบาล7 รายอื่นๆเช่น
มันคนมาเที่ยวทะเลเยอะทะเลบ้านเราสวย รวมทั้งฝั่ง หรือเกาะล้านด้วยนะครับ ในส่วนของความพร้อมของหนึ่งในเรื่องของบุคคลก็ดี lifeguard เนี่ยก็ต้องพร้อมให้ 100% ในส่วนของอุปกรณ์ต่างๆนะครับที่จะบรรเทาหรือช่วยเหลือนักท่องเที่ยวได้เนี่ย ยกอย่างเช่น เจ็ตสกีอย่างเงี้ย ความเร็วของเจ็ตสกีเนี่ยถ้ามัน เห็นคนจมน้ำเนี่ยขึ้นไปปุ๊บเจ็ตสกีออกไปเลย ทัน นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งในส่วนของ เราเรียกว่า หอคอยหรือว่าอะไรนะ
ขอสังเกตการ
ของหอสังเกตการเนี่ยเราเห็นอยู่มีอยู่กี่ตัว2ตัวเองมั้งอยู่
หาดละสอง
ห้าตัวป่ะ
หาดละสอง
หาละ
เกาะล้านไม่มี
2ครับ ตอนนี้49คนไร้กาด แล้วลองประเมินดูไหมว่าเป็นยังไงบ้าง แต่ละปีแต่ละปีเนี่ยผลงาน
ความปลอดภัยทางทะเลให้กับนักท่องเที่ยวนะครับ เตรียมความพร้อมช่วยเหลือผู้ประสบภัย และผู้ ประสบอุบัติเหตุทางทะเลนะครับ